สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์แล้วนะครับวันนี้ น้องๆวันนี้ พี่ฮีโร่มาเจอกับบริษัทที่ ที่พี่ฮีโร่อยากถ่ายมากเลยนะ อยากถ่ายมาให้น้องๆดูมากเลยนะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องจักร อ่าเครื่องเครื่องจักรตักนะครับพวกรถเกรดอะไรอย่างเงี้ย แล้วโบนัสดีมาก เงินเดือนดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคนที่จะมาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับฮีโร่ด้วยนะครับ ชื่อบริษัทว่า Hydromax นะครับ Construction Development ประเทศไทยนะครับ ผมพยายามที่จะรอรอนะครับบริษัท อ่า Hydromax นี่ครับเปิดรับสมัครงานนานมากนะครับกว่าจะเปิดนะครับ วันนี้ดีใจมากเลย มา ใครใครเห็นก่อนก็มาสมัครก่อนก็ได้ก่อนนะพี่น้อง ตำแหน่งแรกนะครับบริษัทดำเนินกิจการเกี่ยวกับการผลิตและประกอบรถปาดหน้าดินได้รับการส่งเสริม การลงทุนจาก บี โอ ไอ นะครับ รับสมัครพนักงานหลายอัตราตำแหน่งนะครับ หนึ่งนะครับพนักงานประกอบรถนะครับประกอบเครื่องยนต์เพศชายอายุ ยี่สิบสอง ปีถึง สามสิบ ปีวุฒิม หก ปวช ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ วุฒิปวช ช่างกล ช่างยนต์หรือม หก มีประสบการณ์ทางด้านการประกอบนะครับสามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้นะครับ พนักงาน พนักงานเชื่อมนะครับ ซี โอ ทู นะครับเชื่อมมิกนะครับ เพศชายอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีวุฒิม สาม ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ มีประสบการณ์ทางด้านงานเชื่อม ซี โอ ทู เชื่อม เอ็ม ไอ จี เชื่อมมิกครับอย่างน้อยหนึ่งปี พนักงานแมชชีนเครื่องกลึงนะครับเพศชายอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีวุฒิม หก ปวช ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านงานกลึงอย่างน้อยหนึ่งปี สามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษพื้นฐานได้นะครับ พนักงานเลเซอร์ จะรับเป็นเพศชายนะครับอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีวุฒิม สาม ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ มีประสบการณ์ทางด้านการคัดชิ้นงานอย่างน้อยหนึ่งปีสามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษพื้นฐานได้นะครับ พนักงานตัดแก๊สนะครับ เพศชายอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีวุฒิม สาม ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วมีประสบการณ์ด้านงานตัดแก๊สจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ พนักงานพ่นสี เพศชายอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีวุฒิม สาม ขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ มีประสบการณ์ด้านงานพ่นสีอย่างน้อยหนึ่งปี หากมีประสบการณ์ด้านพ่นสีรถ มาโดยตรงจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ สวัสดิการจะเป็นเบี้ยขยันค่าอาหารกลางวันค่าอาหาร โอ ที ค่ารถค่ารถ โอ ที ค่าดึกค่ากะดึกตรวจสุขภาพประจำปีกิจกรรมนันทนาการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ รถตู้รับส่งจะเป็นบางนาเทพารักษ์ตึกน้ำเฉลิมไทยบ้านบึงพานทองบ้านเก่า วันทำงานจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์เอ้ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและวันเสาร์ ตามปฏิทินของโรงงานนะครับ การสมัครงานก็จะเป็น สามารถมาสมัครด้วยตนเองหรือส่งจดหมายพร้อมหลักฐานการสมัคร และรูปถ่ายมาที่แผนกทรัพยากรบุคคลและธุรการตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ด้านล่างนี่เป็น จดนะจดนะบริษัทฮิโดรแม็กคอนสตรักชั่น ดีเวล็อปเมนต์ประเทศไทยจำกัดนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เฟสที่เจ็ดเลขที่ เจ็ดร้อยทับหกหกเก้า หมู่หนึ่งตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี สองศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ติดต่อคุณกาญจนาเบอร์โทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า ถึง ห้าสี่ ต่อ หนึ่งศูนย์ แฟกซ์นะครับ ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด ถึง สาม ห้า ห้า อีเมลกาญจนา พินเย็นนะครับ at hydromake dot com นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นบริษัทที่ ที่ผมน่ะผมก็เป็นอีกอีกคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ของบริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ตังดีมากนะครับแล้วก็ทำงาน เกี่ยวกับ ไม่ผมผมผมชอบ ผมชอบอยู่แล้วงานเกี่ยวกับการทำเครื่องจักรอย่างเงี้ย ผมชอบมาก นะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังดูคลิปของฮีโร่อยู่นะครับ สังเกตดูว่าการเรียน สาขานะครับจะมีว่าปวชนะครับช่างกลช่างยนต์ม หก ก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ ก็ช่างเชื่อมอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยช่างเชื่อม ซี โอ ทู เชื่อมมิกเนี่ย พนักงานตัดแก๊สเนี่ยเห็นไหม พนักงานพ่นสี พวกนี้เป็นงานที่สามารถส่งลูกหลานเราไปเรียนได้ ยิ่งลูกหลานเราเรียน มีประสบการณ์พื้นฐานทางด้านนี้แล้วก็มีใบการันตี ซึ่งที่จะเรียกว่าวุฒิวุฒิการันตีนะครับ ก็จะสามารถอัพเงินเดือนได้นะครับวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับกับบริษัท ฮิโดรแม็กนะครับคอนสตรักชั่นนะครับทำงานเกี่ยวกับการผลิต อุปกรณ์รถเกรดดินนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับฮีโร่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ